สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะ อิทธิพลของไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ entertain เก่ง มักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลย เป็นเป็นคนที่เรียกว่ารักธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยนะ และอิทธิพลของไพ่ The Fool นะคะมักจะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองความคิดไอเดียที่แตกต่างไม่เหมือนใครด้วยนะคะอ่าช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าแปดถ้วยอิทธิพลของแปดถ้วยอาจจะมีความน้อยความน้อยใจนะคะหรืออาจจะรู้สึกเหงาเหงาโดดเดี่ยวนะคะบางคนนี่เรียกว่าอาจจะห่างไกลครอบครัว ห่างไกลคนรักนะคะแต่อิทธิพลของแปดถ้วยเนี่ยเรียกว่าพัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดพัดพรากจากครอบครัวก็ได้ด้วยนะหรือบางคนนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้แปดถ้วยเนาะทำงานเข้ากะนะคะ เข้ากะกลางคืนค้าขายอาหารช่วงค่ำๆช่วงกลางคืนอาหารโต้รุ่งเนาะอิทธิพลของถ้วยเนี่ยมักจะส่งผลในเรื่องของคำว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นหลักและถ้าเป็นไพ่ด้านลบๆก็อาจจะ เรียกว่าข้างนอกดูสดใสนะคะดูชื่นบานแต่ภายในใจเนี่ยมีความทุกข์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะบางอย่างก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือจัดการอะไรได้ในทันทีนะคะอิทธิพลของเก้าไม้เท้าเห็นไหมมีความเครียดนะคะมีความกังวลเข้ามาแต่นะคะเก้าไม้เท้านี่เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนาะช่วงนี้ก็อาจจะงานเยอะงานยุ่งนะคะใครที่ทำงานแบบเรื่อยเฉอยเอื่อยนะคะก็เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่ารายล้อมไปด้วยงานทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานปัญหานู่นนี่นั่นที่จุกจิกเข้ามา ก็เรียกว่าค่อยๆเรียบเรียงนะคะสิ่งต่างๆเนาะค่อยๆแก้ไขไปทีละปัญหานะคะเพราะว่าบางอย่างเราก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในทั้งหมดแล้วก็วันนี้คนวันอาทิตย์อย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปก็แล้วกันนะคะการเงินนี่เรียกว่าหาเก่งนะอิทธิพลของไพ่ The Fool หมดหมดหาได้นะคะหาเก่งใช้เก่งนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังกำลังกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระด้วยนะไม่รู้จะเคลียร์ตรงไหนก่อนดีเลยนะคะไม่รู้ว่าจะสะสางจัดการ ในส่วนไหนก่อนดีนะคะเรียกว่าหลายๆอย่างมันมารุมมาตุ้มเข้ามาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดใครที่ชอบเสี่ยงโชควันนี้พอได้ค่าขนมนะคะมีโชคไม่มากนะ ในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าบางคู่อาจจะเป็นห่างไกลกันเนาะไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอได้เจอหรือพูดคุยกันทำให้รักมันอาจจะมีความเหงาเหงาไปบ้างถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยโสดแบบมีเสน่ห์นะมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่ค่ะสุขภาพนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะเกิดจากความเครียดนะคะเครียดสะสมหรือบางคนเนี่ยนอนดึกนะคะก็อาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขเก้าค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์นะคะอิทธิพลของ Magician นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าเป็นคนที่พูดจาเก่งเจรจาเก่งงานค้าขายงานเซลล์นะคะ งานที่เป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางนะคะหรือว่าไพ่ Magician เนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยนะอัธยาศัยดีมีน้ำใจชอบแบ่งปันนะคะ ไพ่สิบเหรียญเข้ามานะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือบางคนวันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยและอิทธิพลของสิบเหรียญนะคะก็เรียกว่าบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะอิทธิพลของสิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการงานที่เรียกว่ามักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้เข้ามาคอยให้การผลักดันนะคะให้การสนับสนุนเรียกว่าไพ่สิบเหรียญชุดนี้ไพ่สวยไพ่ดีเลยทีเดียวจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะเรียกว่าวันนี้ดวงคนวันจันทร์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการได้สร้างนะคะได้สร้างตัวตนนะคะนะได้สร้างความสามารถนะคะได้แสดงความสามารถศักยภาพที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในวันนี้ด้วยนะบางคนนี่เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับคนนั้นคนนี้ได้เป็นอย่างดีแต่พอปัญหาของตัวเองนี่มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะเรียกว่า Magician เนี่ยข้อดีคือรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะคะแต่ไม่ค่อยรู้ใจตัวเองนะคะแล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองด้วยเนาะอ่ะรวมถึงวันนี้ในเรื่องของงานก็อาจจะมีการประชุมงานอบรมนะคะกันเกิดขึ้นด้วยค่ะเรียกว่าการงานมั่นคงนะคะราบรื่นค่ะส่วนการค้าขายวันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เงียบไม่ได้งดซบเซานะออเดอร์เยอะออเดอร์แน่นนะคะการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโชคเข้ามาบ้านเลขที่นะคะหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าจากการเสี่ยงเซียมซีอายุญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะจะให้โชคใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านนะคะซื้อคอนโดนะคะหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมซื้อร่วมเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนความรักถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะ ได้รับการยอมรับซึ่งกันและกันไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ บางคู่อาจจะมีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยทีเดียวเนาะ หรืออาจจะพาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะคะ บางคนนี่จูงมือกันไปทำบุญร่วมกัน เรียกว่าเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะ คนโสดนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์เลยทีเดียว อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้ค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์และเลขห้าค่ะ มาดูคนวันอังคารบ้างค่ะอ่ะ คนวันอังคารใบนี้เลยนะ อิทธิพลของไพ่สเตนนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ สเตนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ บุคลิกค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะ เสื้อผ้าหน้าผมค่อนข้างจะเป๊ะนะคะ ในวันนี้ อิทธิพลของสเตนเนี่ยเรียกว่า เป็นคนที่เก่งนะคะ ขยันอดทนนะคะสิบถ้วยนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะ และสิบถ้วยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะกับผู้คนเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ อ่า เป็นตัวแทนนะคะนะ อ่า เรียกว่าในกลุ่มในทีมนะคะ ในการที่จะออกไปพูดนะคะนะ ออกไปบรรยายสิ่งต่างๆเนาะ ก็เรียกว่าได้กำลังใจที่ดีนะคะจากครอบครัวนะคะ จากคนรอบข้างเนาะ การงานนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการจัดสรรการแบ่งงานการพูดคุยตกลงในเรื่องของงาน หรืออาจจะมีข้อสัญญาเกิดขึ้นด้วย อ่านให้ดีดูให้ดีเพิ่มความรอบคอบนะคะ ให้กับตัวเอง การค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่ามีลูกค้าเก่าลูกค้าบอกต่อแวะเวียนวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียว เรียกว่าอิทธิพลของทีมงานเนี่ยดีนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะให้การสนับสนุนเลยทีเดียว ตัวคุณเองนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การงานก็เรียกว่าผ่านฉลุยราบรื่นแน่นอน ใครที่รองานอยู่มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้มีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามา บางคนอาจจะได้เงินปันผลเงินส่วนแบ่งเงินส่วนต่างเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ เรียกว่าหลักๆเลยเนี่ยจะได้มาจากความสามารถของตัวเอง โชคลาภพอมีอยู่บ้างนะคะ พอได้ค่าขนม ตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะ หรือถ้าในเรื่องของความรักสิบถ้วยถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ อุปถัมภ์ผลักดันซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์นะ บางคนอาจจะไม่ได้คุยคนเดียวนะคะ อาจจะคุยอยู่หลายคนเรียกว่าคบไว้เผื่อเลือกนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะ สุขภาพวันนี้โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารกันบ้างค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะ เดินหน้าต่อไป เธอมาถูกทางแล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขศูนย์และเลขสามค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญนี่ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะรับทรัพย์รับโชคนะคะมีโชคเข้ามานะคะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรือว่ามีเงินจากเทวดามีเงินจากฟากฟ้ามาด้วยนะเลขหนึ่งหมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นที่ดีนะคะวันนี้คนวันพุธเนาะอิทธิพลของหนึ่งเหรียญธาตุดินนะคะหยิบจับอะไรนะคะเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคิดคำนวณเก่งนะคะในเรื่องของการเงินแต่อิทธิพลของห้าดาบประกบตัววันนี้ก็ต้องระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชากับคนรอบข้างนะคะเรียกว่าวันนี้คุณอาจจะได้รับการกดดันนะคะจากคนรอบข้างหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกกดดันนะคะคุณกดดันตัวเองก็ได้ด้วยนะกับงานกับหน้าที่กับในส่วนที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะเรียกว่าวันนี้ก็พูดให้น้อยทำให้มากนะคะคนวันพุธราชินีพระจันทร์นะคะเรียกว่าก็พยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะนะเรียกว่าเหมือนที่บอกพูดให้น้อยทำให้มากนะคะจะส่งผลดีให้กับตัวเองพูดให้น้อยฟังให้มากนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าย้ำอยู่กับที่นะคะอย่าคิดอะไรหรือทำอะไรในรูปแบบซ้ำๆเดิมๆต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันกับยุคกับเหตุการณ์กับสิ่งรอบข้างนะคะต้องรู้จักที่จะปรับตัวด้วยนะอะไรที่มันตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะแล้วบางอย่างเนี่ยราชินีพระจันทร์คนวันพุธขี้น้อยใจนะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจฉันเลยนะคะไม่มีใครห่วงใยฉันเลยรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเหลือเกินนะคะต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะนะเรียกว่าทุกๆเรื่องราวทุกๆปัญหาที่เข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะแต่ใจเราต้องสู้ด้วยก็แล้วกันนะคะช่วงนี้คนวันพุธจิตใจอาจจะรู้สึกว่าเปราะบางหรือว่าค่อนข้างจะอ่อนแอนะคะ การงานเนี่ยบางคนนะคะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรองานนะใครที่ตกงานว่างงานอาจจะอยู่ในอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะหรือใครที่เรียกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้ก็เรียกว่าทำงานทำหน้าที่ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะใช้ความอดทนไปก่อนนะส่วนการค้าการขายนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าคู่ค้าคู่แข่งเยอะนะอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปนิดนึงค่ะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะคะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากความฝันนะคะหรือผู้หญิงจะนำโชคลาภมาให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคนวันพุธถามว่าถ้าเงินตึงมือมีคนช่วยไหมก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะแต่บางอย่างคุณก็ต้องพูดต้องบอกนะว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าบางครั้งคนรอบข้างก็ไม่ได้ดูเนาะว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขานะคะส่วนความรักนะคะวันนี้นะคะความรักก็อาจจะมีความนอยความงอนกันน้อยใจกันระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะวันนี้สุขภาพนะคะคนวันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่วงบ่าช่วงไหล่ตึงๆปวดๆช่วงต้นคอนะคะแล้ววันนี้คนวันพุธดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะอย่าอั้นฉี่นะคะเพราะว่าราชินีพระจันทร์เนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะกรวยไตอักเสบด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขห้าและเลขสองค่ะ วันนี้คนวันพุธแต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะ จะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งคนวันพุธด้วยนะคะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสอิทธิพลของไพ่หกเหรียญหรือไพ่เหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินการคิดการคำนวณการวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินสิ่งต่างๆ ช่วงนี้อิทธิพลของของหกเหรียญขึ้นมาการเงินได้มาหมุนไปหมดไป อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือถ้าคุณการเงินตึงมือ ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะคะ อิทธิพลของคิงดาบนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้คนวันพฤหัสเนาะอิทธิพลของคิงดาบเข้ามาบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้านะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา แต่คิงดาบเนี่ยไพ่ใบนี้รักพวกพ้องนะ รักพวกพ้องรักพี่น้องรักเพื่อนฝูงนะคะ เรียกว่ามีน้ำใจเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนะคะ โดยเฉพาะบริวารและลูกน้องนั่นเอง วันนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องวางแผนให้ดีนะคะ เพิ่มความรัดกุม เพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเอง จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะ คิดก่อนการพูดคิดก่อนการตัดสินใจหรือการลงมือทำนั่นเองนะคะ ทุกอย่างมันจะได้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนั่นเอง ใครที่กำลังคิดวางแผนอยากจะลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ การลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงค่ะ การงานคนที่มีงานทำอยู่แล้วเรียกว่างานมั่นคงนะคะ การงานยังมีความมั่นคงยังมีความโดดเด่นอยู่การค้าการขายช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการค้าขายส่วนการเงินมีโชคเข้ามาพอได้ค่าขนมนะคะอ่าเรียกว่าแค่หอมปากหอมคอเนาะแล้วการเงินก็ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะลำพังตัวคุณเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังจัดการบริหารเงินได้นะแต่ถ้าคุณจะไปช่วยเหลือใครคุณก็ต้องดูด้วยว่าตัวเราเองลำบากหรือเปล่านะคะความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคะเรียกว่าประคับประคองกันไปส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะในช่วงนี้สุขภาพนะคะบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องนะจุกเสียดแน่นท้องแก๊สในท้องเป็นลมในท้องนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะหนึ่งถ้วยไพ่ถ้วยเนี่ยอิทธิพลของความสุขนะคะความชุ่มฉ่ำนะคะนะการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือว่าความสดชื่นความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะพวกไพ่ถ้วยเนี่ยนะคะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เอ๊ะ วันนี้คนวันศุกร์เลขไหนดีนะคะ ตัวเลขมันเยอะจังเนาะ ไม่รู้จะเอาตัวเลขไหนเลยทีเดียวนะคะ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ใช่นะคะ สำนักนู้นก็มี สำนักนี้ก็ใช่นะคะ เอาสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ อย่าหลงทางนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมักจะหลงทางนะคะ อยู่กับความลุ่มหลงนะคะ หรือเจ็ดถ้วยถ้าในเรื่องของงานนี่เรียกว่าเด่นนะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ มีความคิดดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการโดดเด่นนะคะ หรืองานค้าขายเกี่ยวข้องกับอาหารของกินก็มีความโดดเด่นด้วยเช่นกัน ตัวคุณเองเนี่ยเด่นในเรื่องของงานนะคะ ในวันนี้ เพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้นะคะ ยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มาก ยิ่งมีการเงินที่ดีเข้ามา การเงินหลักๆจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ หรือถ้าชอบเสี่ยงโชคก็เอาตัวเลขที่เรารู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่ามันใช่นะคะ เอาสักตัวหนึ่งเนาะ อย่า อย่าหลายตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดทิศผิดทางไปนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการหลงทางเปล่าๆ งานมั่นคงนะคะ ยังคงมีความโดดเด่นนะคะ หรืออ่าเรียกว่างานที่คุณคาดหวังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะ การการค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเด่นไม่แพ้งานเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าวันนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ การเงินนี้ค่อนข้างจะเรียกว่า มีกินมีใช้อยู่นะคะ เรียกว่าไม่อดนะคะ หรือหรือใครที่การเงินตึงก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ด้วยนะ แต่คนวันศุกร์ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ เพราะอิทธิพลของเจ็ดถ้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะ บางคนอยู่บ้านก็เสียเงินได้นะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางในการหาหางานรับหางาน job หารายได้เสริมสิ่งต่างๆ เข้ามาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นรักที่ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะห่างไกลกันนะคะ ในเรื่องของระยะทางในเรื่องของอ่าเรียกว่าต่างคนต่างก็มีงานเนาะก็เรียกว่าโดยภาพรวมยังถือว่ารักที่ดี แต่ถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนจะคุยหลายคนนะ บางคนนี้ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ ชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แพรวๆก็แล้วกันนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอ เพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและเลขหนึ่งค่ะ มาดูดวงคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์นะคะไพ่ The Star เป็นไพ่ของความสุขนะคะ ความสุขความฝันความหวังนะคะ ช่วงนี้ The Star อาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพักนะคะ คิดทบทวนเรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆอย่าง หรืออยู่ในช่วงของการวางแผนงานก็ได้นะ The Star นี่มีความโดดเด่นนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีบุคลิกที่ดีหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ารู้จักคนเยอะรู้จักคนมากด้วยนะคะ The Star นี่ดาวค้างฟ้าเลยนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้มองหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่กับไอเดีย อยู่กับความคิดของตัวเอง อยู่กับงานที่ตัวเองทำ หรือเด็กถือไม้เท้านะคะ คนอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาให้การช่วยเหลือก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สองไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือใครที่รองานอยู่มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะ วันนี้อาจจะไม่ได้เดินทางไกลเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นแค่ขอบขอบประเทศไทย หรือว่าในประเทศไทย หรือเดินทางไปทำงานแล้วกลับบ้านมากกว่า ก็เรียกว่าโดยภาพรวมถือว่าการงานเนี่ยมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ เรียกว่าคุณค่อนข้างจะหมกมุ่นกับงานที่ตัวเองทำหรือว่าอยู่กับตัวเองมากกว่าเนาะ บางคนนี่อาจจะไม่ได้ยุ่งหรือว่าสุงสิงหรือว่าไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครมากมายนะคะ เรียกว่า ทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนที่คุณรับผิดชอบมากกว่า หรือบางคนอาจจะกำลังหาความรู้สิ่งต่างๆ โดยเฉพาะสองไม้เท้าการหาความรู้ในโลกออนไลน์นะคะ ช่วงนี้นะคะ การแข่งขันสูงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าค้าขายต้องต้องดูในเรื่องของคำว่าออนไลน์การสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าจะมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีโชคเข้ามานะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากเด็กนะคะ จากคนอายุน้อยกว่าจะให้โชคนะคะ เรียกว่าการเงินบางคนวันนี้ก็อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ครีมเครื่องสำอางสิ่งต่างๆต้องเข้าเนาะส่วนความรักนะคะ วันนี้ก็เรียกว่ารักมันอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้าง บางบางคู่นี่มีคู่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปเนาะ เพราะว่าบางคู่ก็อาจจะด้วยงานด้วยหน้าที่ของต่างคนนั่นแหละ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้ถือว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ อิทธิพลของเดอะสตาร์นะคะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมนะคะ ถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย เธอสมบูรณ์แบบ อ่าแล้วในแบบที่เธอเป็นค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง และเลขสองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ เลขมงคลนะคะ เลขประจำวันอ่าที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ มีเลขเจ็ดค่ะ มีเลขหนึ่งค่ะ และเลขศูนย์ค่ะ มีเลขเจ็ด เลขหนึ่งนะคะ และเลขศูนย์นะคะ ก็ขอให้รับทรัพย์ขอให้รับทรัพย์รับโชคตามกำลังบุญของแต่ละบุคคลนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ